สวัสดีครับผมสแตมครับจากเพจ
สวัสดีครับ
MG พิษณุโลกนะครับผม
ก็เช่นเดิมแมงปอมาจาก MG พิษณุโลกเช่นเดียวกัน
เช่นเดิมครับผมวันนี้ผมพามาดูเป็นรถผู้บริหารนะครับผมใหม่น้อยๆกันเลยอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้จะเป็นกระบะ
นะ
Extender GC นะครับหรือที่คนหลายๆท่านรู้จักกันนะครับผมจะเป็นกระบะแคปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ครับผมราคากระบะแคปเป็นรถป้ายแดงราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไปคุณปออยู่ผมพาไปดู
โอ
ในราคารถป้ายแดงตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 739,000 บาทเลยนะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาให้เดี๋ยวผมพาไปดูในรอบๆคันก่อนเดี๋ยวผมจะเอาโปรโมชั่นมาให้ในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูในกระจังหน้ากันก่อนดีกว่าในกระจังหน้าตัวนี้โฉมปี 2021 เป็นโฉมใหม่แล้วกระจังหน้าออกแบบดีไซน์มาให้ดูใหญ่และยักษ์ช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีเลยแต่ยังคงเอกลักษณ์ MG ไว้เหมือนเดิมโลโก้ตาใหญ่ๆกันเลยในกระจังหน้านะครับที่นอกเหนือจากกระจังหน้าเลยขึ้นมานิดนึงมาดูในไฟ daytime กันในตัวไฟ daytime running light ตัวนี้ของเรานะครับช่วยเสริมในเรื่องของตัวรถให้มีบารมีขึ้นนิดนึงเสริมความหล่อของเขาแล้วกันส่วนไฟด้านล่างที่เห็นตัวนี้นะครับไม่ใช่ไฟตัดหมอกแต่อย่างใดจะเป็นไฟในเรื่องของไฟสูงไฟต่ำต่างๆเดี๋ยวเรามาดูในตัวของยางมาในตัวยางตัวนี้ครับคุณแมงปอที่เขาให้มานะครับผมจะเป็นยาง Bridgestone ล้ออลลอยนะครับผมเห็นไหมฮะสองสีเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ two-tone ยางที่เขาให้มาตัวนี้จะเป็น 255/60 R18 ขอบ 18 ที่สำคัญมองเข้าไปในด้านในล้อนิดนึงลูกค้าไม่ได้มีแค่นี้นะครับเราให้ดิสเบรกมาทั้งหมด 4 ล้อของ MG ของเรามีดิสเบรก4ล้อเลยใน MG กระบะแคปตัวนี้ครับคุณแมงปอเราให้เครื่องยนต์มา 2.0 เครื่อง 2,000 เทอร์โบ
แรงไหมมันแรงไหม
โอ้โห แรงแถมประหยัดด้วยครับเพราะเครื่องแค่ 2,000 ไม่ถึง 2,500 รถวิ่งสบายๆในตัวเครื่อง 2,000 เทอร์โบตัวนี้ประหยัดน้ำมัน ยังมีในตัวพัดลมไฟฟ้านะครับที่เราให้มาแบตเตอรี่เมื่อก่อนของ MG ที่เป็นรุ่นแรกๆที่เราผลิตขึ้นมาแบตเตอรี่ของเราจะอยู่แค่ 70 แอมป์แต่ MG ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับผมแบตเตอรี่อยู่ที่
อ่ะแล้วตอนนี้
80 แอมป์แล้วครับ
ไม่โม้
ไม่ ครับผมเป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในตัวด้านใน
<laughs>
ที่ MG ของเราให้มาเป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับออกแบบดีไซน์มารอบคันคือเป็นเบาะหนังหมดเลยตัวนี้จะเป็นกระบะแคปพวงมาลัย multifunction สะดวกสบายสำหรับคน นั่งหลังนั่งหน้าเนี่ยครับที่เห็นนะครับผมทางกฎหมายเราไม่ให้นั่ง แคปท้ายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมแถมเบาะไปให้นะครับแถมเบาะแคปไปให้
ใช่ นอนได้ไหม
ออกตอน
นอนได้เนาะเออ
นอนได้นอนได้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถปรับนอนได้เลยมีระบบ iSmart ให้เดี๋ยวผมพาไปดูมาในส่วนของหน้าจอเป็นระบบ iSmart มีฝนฟ้าอากาศต่างๆนะครับผมถ้าคนเป็นเจ้าของรถแล้วเขาจะเชื่อมคนกับรถเข้าหากัน นอกเหนือจากนี้เรายังเสริมปุ่มนะครับผมเป็นปุ่ม Eco Car แล้วปุ่ม Power ให้ด้วยนะครับผมช่วย การลื่นไถลนะครับ เวลาฝนตก ช่วยลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับผม ในตัวนี้ของเราต่อมามาดูในเรื่องของเกียร์นะครับผม ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นี่ที่ผลิตออกมานี่สำหรับ คนใช้งานในเรื่องของทางเกษตรกรเกษตรกรรมต่างๆ เลย จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีทั้งหมด 6 เกียร์ช่วยในเรื่องของความประหยัด เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวกระบะท้ายกันดีกว่า มาดูในส่วนของกระบะท้ายนะครับผมเหมือนเดิมเลยครับ เช่นเคย มีกล้องมองหลังให้ของ MG ของเราแทบทุกตัวเลยก็ว่าได้มีกล้องถอยหลังให้ ช่วยในเรื่องของการถอยหลังแบบสะดวกสบายเวลาเข้าซองเข้าช่องแคบต่างๆ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับรถกระบะ Extender ตัวนี้เป็นกระบะแคบซึ่งมีความกว้างเนี่ยถือว่ากว้างมากๆ กว้างไม่พอแถมลึกด้วยครับผม ลึกจริงๆเนี่ยกระบะตัวนี้ให้ความลึก ลึกมากๆแต่ตัวนี้วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมเรามีโปรโมชั่นจะมาให้กับลูกค้าแล้วกัน ปกติราคารถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 739,000 บาท เรามีโปรโมชั่นให้สำหรับรถผู้บริหารไมล์น้อย จากราคา 739,000 บาท เอาไปเลยวันนี้ 590,000 บาท
อ้าวทำไมรถเยอะจัง
อ้าวตัวนี้ไม่ได้ครับผมตัวนี้เป็นรถผู้บริหารไมล์ยังไม่ถึงหมื่นโล ผมแถมให้เนี่ยกระบะ liner อย่างที่เมื่อกี้ไม่มีกระบะ liner อันนี้ผมแถมไม่ให้นะครับ
อืม
พร้อมเบาะ cab นะครับผมเบาะ cab ประกันชั้นหนึ่งเราแถมให้เป็นรถป้ายแดงแน่นอนนะครับผมออกผ่านโชว์รูมของเราเป็นรถป้ายแดง แถมให้ครบคันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยในดวงใจด้วยในคันนี้เลย ถือว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรต่างๆ ของเราตัวนี้ออกได้ทุกอาชีพ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมฝาก add ไลน์นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านใต้เลยครับผมเดี๋ยวผมลงไว้ให้ วันนี้ขอจบไว้เท่านี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เหลือแค่คันเดียวแล้ว ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ